รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ NBT วิถีไทยพาคุณผู้ชมมาดูคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีเขามีการปรับตัวนะคะแล้วก็มีการฝึกอาชีพให้กับนักอ่านที่เข้ามาอ่านหนังสือด้วยนะคะอาชีพที่ว่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำขนมหรือไม่ก็เป็นการทำงานแฮนด์เมดฝึกอาชีพนะคะเป็นของฝากของที่ระลึกซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างให้กับคนกลุ่มนี้ได้มีรายได้ในช่วงแพร่ระบาดโควิด -19 กันด้วยจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมกันค่ะ
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 หลายคนหลายหน่วยงาน รวมทั้งผู้ประกอบการได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะกับรายได้ที่ลดลง หรือบางคนแทบไม่มีรายได้เลยในช่วงนี้ทำให้หลายคนต่างปรับตัว ในขณะที่หน่วยงานที่ถือเป็นจุดที่หลายคนเข้าไปใช้บริการเป็นอย่างมาก อย่างเช่น ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี ก็ปรับให้มีการยืมหนังสือกลับไปอ่านที่บ้าน หรืออ่านทางออนไลน์นะคะ ในขณะเดียวกันก็ได้หาวิธีช่วยลดบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน แม้จะเป็นคนกลุ่มเล็กๆที่มาร่วม แต่ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆ ที่น่าจะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนในสถานการณ์เช่นนี้ นั่นก็คือการสอนอาชีพง่ายๆ ให้กับผู้ที่สนใจที่ห้องสมุดแห่งนี้ด้วยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมาดูกันว่าที่นี่เขามีการปรับตัวในเรื่องของ ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างไรวันนี้เราอยู่กันกับพี่หน่อยนะคะสรันพรเชื้อชางซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของที่นี่ด้วยสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
นะคะขออนุญาตเรียกพี่หน่อยก็แล้วกันนะคะพี่หน่อยเป็นบรรณารักษ์ที่ห้องสมุดประชาชนอุบลราชธานีถามหน่อยค่ะว่า เรื่องของการอ่านแน่นอนว่าช่วงโควิด -19 ที่นี่ต้องมีการจัดระเบียบเรื่องของมาตรการการแพร่ระบาด แน่นอนนะคะและที่สำคัญนักอ่านก็ต้องปรับตัวเหมือนกันยังไงบ้างคะที่นี่ค่ะ
ค่ะ ก็ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เราก็ยังเปิดให้บริการตามปกตินะคะ แต่ว่าสมาชิกส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่การยืมหนังสือแล้วก็กลับไปอ่านที่บ้านก็จะมีบางส่วนที่ยังมาใช้บริการที่นี่เพราะว่าเราก็จะจัดระยะห่างของโต๊ะแล้วก็เราจะเก็บเก้าอี้บางส่วนเพื่อที่จะให้การใช้บริการอยู่ในการ ให้บริการแบบเว้นระยะห่างค่ะแล้วก็การเข้าไปก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิให้สแกน QR code ไทยชนะลงชื่อเข้าใช้บริการค่ะแล้วเราก็ จะดูแลค่ะเรื่องความสะอาด อย่างสม่ำเสมอค่ะเพื่อสุขภาพและอนามัยของทุกคนที่เข้ามาใช้บริการหนังสือห้องสมุดที่สมาชิกเอามาคืนบางส่วนเราก็จะนำออกมาตากแดดค่ะในช่วงนี้วันไหนแดดจะจัดเนี้ยเราก็จะใส่ชั้นมาแล้วก็ตากแดดแล้วก็บางส่วนเราก็พ่นแอลกอฮอล์ค่ะแล้วก็ ดูแลช่วยกันค่ะสมาชิกที่มาก็ มีสเปรย์ส่วนตัวเนาะมาบางคนก็ใช้ของเราแล้วก็ทุกคนก็อยู่ด้วยการดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลเพื่อนๆด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะช่วงโควิดระบาดแบบนี้เรามีการปรับเรื่องของการเปิดปิดหรือว่าให้บริการไหมคะ
แล้วก็ มีค่ะมีช่วงนี้เราจะปกติเราจะเปิด355วันทำการปิดปีใหม่5วันสงกรานต์5วันแต่หลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เราจะหยุดให้บริการวันเสาร์วันอาทิตย์เราเปิดให้บริการเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
นะคะโอ้โฮแล้วเห็นว่าช่วงนี้ช่วงที่มีการแพร่ระบาดเชื่อว่าหลายคนก็คงจะมาที่ห้องสมุดน้อยลงนะคะแล้วก็อาจจะอ่านทางออนไลน์เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เห็นว่ามีกิจกรรมเรื่องของการพัฒนาเรื่องของอาชีพให้กับนักอ่านด้วย
ค่ะ ค่ะเนื่องจากตอนนี้นะคะห้องสมุดเราก็คนมาใช้บริการอ่านหนังสือที่นี่ก็ จะเรียกว่าลดลงฉะนั้นเราก็จะมีสื่อส่งเสริมการอ่านออนไลน์นะคะเราทำลิงก์อ่านหนังสือพิมพ์รายวันแล้วก็มี
ค่ะ
QR code ของหนังสือค่ะที่สามารถเข้าไปอ่านออนไลน์ที่บ้านได้ค่ะแล้วก็ช่วงนี้เราจะมี ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้รับความอนุเคราะห์จาก ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนศูนย์รีเลิร์นอุบลราชธานีค่ะซึ่งเขาก็จะให้เราจัด มุมรีเลิร์นก็คือสมาคมจะคัดเลือกหนังสือดีๆที่น่าอ่านมาไว้ในศูนย์รีเลิร์นนะคะแล้วก็มอบวัสดุครุภัณฑ์เช่นคอมพิวเตอร์ใช้ในการสืบค้นข้อมูลมาไว้ในศูนย์รีเลิร์นมอบโต๊ะเก้าอี้ชั้นหนังสือแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ดีก็คือมอบ สนับสนุนงบประมาณจัดสอนอาชีพให้กับสมาชิกห้องสมุดแล้วก็ประชาชนในชุมชนที่สนใจมาใช้บริการเพราะว่าช่วงนี้โควิด อาชีพที่เราสอนก็จะเป็นอาชีพง่ายๆที่สามารถ สร้างรายได้ได้ 1 คือสร้างรายได้ 2 สำหรับคนที่อยู่บ้านสำหรับ ร้านค้าที่ไม่สามารถเปิดได้ในสถานการณ์โควิดช่วงนี้มาเรียนรู้อาชีพกับเราเพื่อฝึกไว้พอผ่านโควิดไปเขาก็จะได้เอาไปทำขายที่ร้านได้แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือถ้าใครไม่ทำขายสามารถทำรับประทานเองได้ในครอบครัวก็คือไม่ต้องไปซื้อรับประทานอาหาร ขนมหรือว่าอาชีพที่เราสอนก็จะง่ายๆเช่นการทำสลัดโล ทำเมี่ยงสด ทำวุ้นแฟนซีทำคัพวุ้น แล้วก็ทำน้ำสมุนไพรค่ะซึ่งทุกวันนี้ เขากำลังนิยมใช่ไหมคะเราก็จะสอนทำน้ำกระชายสอนทำน้ำขิงน้ำผึ้งมะนาวแบบนี้ค่ะซึ่งวิทยากรที่เราเชิญมาสอนนะคะก็จะเป็นวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถอย่างเช่นน้ำสมุนไพรเงี้ยเราก็เชิญวิทยากรจากร้านเจินจูค่ะร้านชานมไข่มุกชื่อดังของอุบลนะคะมาเป็นวิทยากรให้แล้วเมี่ยงสดเนี้ยเราก็เชิญเจ้าของร้านนกก๋วยจั๊บโต้รุ่งตลาด6มาสอนซึ่งเขาประกอบอาชีพของเขาอยู่แล้วแล้วคนที่มาเรียนก็สามารถเอาไปพัฒนาเอาไปทำทานเองที่บ้านหรือว่าบางคนก็เอาไปสอนเอาไปขายออนไลน์ได้ค่ะสร้างอาชีพนอกจากการที่จะสมัครเข้ามาเรียนที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีแล้วเนี่ย เราก็ยังมีช่องทางอีกหนึ่งช่องทางที่ไม่ต้องมาเรียนก็คือเราทำคลิปวิดีโอสอนออนไลน์ค่ะ สามารถเรียนเองที่บ้านได้เราก็จะทำวิดีโอบันทึกการทำกิจกรรมช่วงที่มีเพื่อนๆมาเรียนแล้วก็ มีคลิปวิดีโอสำหรับสอนอาชีพที่เราเรียนรู้ที่ศูนย์รีเลิร์นอุบลด้วยค่ะสามารถเรียนที่บ้านได้ไม่มีอุปกรณ์มายืมเราได้ อะไรที่ไม่เข้าใจสามารถ สอบถามกับวิทยากรหรือสอบถามมาที่ห้องสมุดประชาชนได้ค่ะ
อืมค่ะอ่ะฟังพี่หน่อยพูดแบบนี้แล้วอยากจะไปดูบรรยากาศบ้างด้านในเดี๋ยวให้พี่หน่อยพาไปดูหน่อย
ค่ะ
การสอนทำอาชีพในครั้งนี้เป็นการสอนเรื่องใกล้ตัวและเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจไม่ซับซ้อนค่ะ ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้เลย โดยเน้นความปลอดภัยและปฏิบัติตามมาตรการการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างเคร่งครัด จำกัดผู้เรียนต่อครั้งไม่เกิน 10 คน โดยคัดเลือกจากคนที่สนใจ ไม่มีค่าใช้จ่าย และหากร่วมกิจกรรมเสร็จแล้ว สามารถนำผลงานนั้นกลับบ้านได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายกลุ่มหลากหลายอาชีพ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 มาร่วมฝึกอาชีพด้วยค่ะ
กิจกรรมเนี่ยก็เป็นกิจกรรมถือว่าเป็นคลายเครียดสำหรับผู้สูงวัยเนาะ <laughs> เริ่มมาทำตั้งแต่เขาเริ่มทำขนมพอดีเห็นในประกาศแล้วก็ หนูหน่อยก็เป็นติดต่อกันอยู่ก็เลยบอกว่าขอมาเรียนด้วยก็มา 2-3 ครั้งแล้วล่ะค่ะครั้งนี้ก็บอกว่าเรียนแล้วเรียนอีกได้ไหมก็บอกมาได้เลยนะคะก็เลยมาแต่ก่อนมาก็ออกไปวิ่งก่อนก็เลยมาในสภาพแบบนี้ค่ะก็ ถือว่าเป็นความสุขค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่เราได้คลายเครียดนอกจากอยู่บ้านเฉยๆในช่วงโควิด ปกติเปิดร้านอาหารแล้วก็เลยปิดเพื่อส่วนรวมนะคะไม่อยาก ทำให้คนอยู่บ้านสบายใจด้วยคนที่มาก็สบายใจด้วยคือไม่ต้องเพื่อนฝูงมาแล้วก็ ติดต่อกันทางอื่นนะคะเราก็ปิดตัวแต่ปิดตัวนานมันก็เริ่มหงุดหงิดนะคะ รายการก็ไม่ได้ไปออกธรรมดาก็ไปออกอากาศที่วัดชัยมงคลหัวหน้าก็กลัวโควิดก็พากันพักผ่อนเพราะว่ามีแต่สูงวัยทั้งนั้นค่ะ รู้สึกเครียดไม่สบายใจมันหงุดหงิดนะพออยู่นานๆไปก็เลย หาวิธีเพราะเห็นน้องหน่อยประกาศก็บอกขอออกมาในรับจำนวนจำกัดที่จะปลอดภัยได้นะคะก็เป็นความสุขแล้วก็เป็นประโยชน์ที่เราจะได้เอาไปใช้ใน กับลูกหลานได้นะขนมข้าวต้มไปทำอาจจะทำแจกทำขายทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นงานเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ เศษผ้าไปขอไม่ต้องไปซื้อ <laughs> ขอร้านตัดผ้าก็ได้นะคะ เหมือนช่วงที่เราเย็บหน้ากากกันเราก็ไปขอมาแล้วก็เย็บแจกกันอะไรประมาณนี้ค่ะ และในช่วงหลังเกษียณนี่คือตัวเองเป็นคนไม่ค่อยเรื่องมากอยู่แล้ว เป็นคนที่เฮฮาพูดง่ายๆนะคะ ไม่ค่อยเอาอะไรมาใส่สมองมากมายนักเรื่องของเศรษฐกิจก็ปล่อยไปเงินในกระเป๋ามีเท่าไหร่ก็ใช้ให้พอสมควรนะคะอย่าไปมองคนอื่นว่าอู้ขนาดนั้นเขาอย่างนั้นเราอย่างนี้ไม่ต้องไปเทียบเราใช้สำหรับในตัวของเรานะคะก็ อยู่ได้ด้วยความสุขจากเงินเดือนที่ได้ ทำบุญมั่งทำทานมั่งแจกจ่ายมั่งอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่ดีที่สุดคือเราออกมาหาหมู่กลุ่ม มีเพื่อนมีสังคมอย่างมาอย่างนี้ก็ได้ เพื่อนรุ่นลูกนะคะรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้องๆออกไปวิ่งก็ได้เพื่อนเด็กวัยรุ่นอ้อๆนะคะ ก็ยังนัดกันวิ่งกันทุกเสาร์ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็ได้ ทำให้เราสดชื่นขึ้นเราก็เป็นคุณแม่ของเด็กๆเขานะคะ นักวิ่งทุกคนก็คิดเรียกคุณแม่คุณแม่คุณแม่เราก็โอเค นัดกันโน่นนี่ไปไหนได้เราก็ไปนะคะที่ไปไม่ได้เราก็แล้วไปอะไรที่จะทำให้เขายุ่งยากเราก็ไม่ทำ
การฝึกอาชีพให้ประชาชนและผู้ที่สนใจในห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้ มีวิทยากรซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาสอน และฝึกความรู้ให้กับผู้ที่สนใจจากหลากหลายอาชีพในครั้งนี้เช่นเดียวกันล่ะค่ะ
เป็นวิทยากรคือมีความ คือชอบเรื่องนี้แล้วก็ทำเรื่องของภาคและทีนี้จุดเน้นของกศน.ก่อนเนี่ยเขาต้องการให้เราใช้ผ้าพื้นเมืองมาประดิษฐ์อะไรก็ได้ที่จะทำให้ สามารถใช้เป็นอาชีพได้ค่ะแต่เราจะเน้นเรื่องของใช้ผ้าที่เป็นผ้าพื้นเมืองเราเป็นผ้ากับบัวผ้าฝ้ายอะไรประเภทนี้แล้ว ก็เลยนำมาเพื่อทำที่มันง่ายๆแล้วก็ เด็กๆจะชอบหรือวัยรุ่นชอบแล้วมีประโยชน์ด้วย ที่สอนไปแล้วนั่น มันก็จะเป็น แจกันดอกไม้ผ้า หรือแล้วก็พวกนี้จะเป็นเข็มกลัดติดเสื้อหรือเด็กๆบางคนเขาไม่ชอบเข็มกลัดเขาก็จะไปทำเป็น ยางรัดผมเขามันก็จะ เนี่ยค่ะ เสียบผมก็ได้เป็นยางรัดก็ได้ หรือ เป็นเข็มขัด แล้วแต่เรา เอาไปประดับตกแต่งเช่นเป็นตะกร้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เรามาสอนเรื่องของ key cover ใช้ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะมันจะเป็นพวงกุญแจ ทำได้หลากหลายรูปแบบมากเลยอันนี้เพียงแต่ว่าเลือกเอาที่ ผู้เรียนขั้นต้นจะทำได้ง่ายๆหน่อยไม่ยาก ซึ่ง วิธีการนั้นเราก็ จะทำไปทีละขั้นตอนโดยเราจะมีชุด เกือบสำเร็จให้ เขาจะมาตกแต่งเองแล้วก็ประกอบเอง ทำเสร็จแล้วเขาก็จะได้กลับไปคนละ1ชิ้นผู้เรียนถ้ามาเข้ามาเรียนโดยที่ยังไม่มีพื้นความรู้จะต้องไปง่ายก่อน แต่ถ้าเมื่อเขาทำได้แล้ว สิ่งเหล่านี้เขาเปลี่ยนได้รูปแบบต่างๆมันมีหลายอย่างค่ะ นอกจากที่จะเป็นแบบนี้มันอาจจะเป็นแบบพวงกุญแจแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะสามารถคิดไปได้เลยอันนี้มันเป็นพื้นฐาน ง่ายๆ มันจะมี เขาสามารถที่จะเอาไป ทำพัฒนาของเขาให้เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้นอกจากถ้าเราทำแบบนี้เราก็ไปแขวนกระเป๋าก็ได้เด็กวัยรุ่นชอบนะคะมัน อีกอย่างหนึ่งเวลาเราใส่กุญแจอย่างกุญแจรถกุญแจ แล้วก็แขวนกับกระเป๋ามันจะไม่ขูดกระเป๋าเรามันก็ช่วยได้ แล้วเด็กเขาก็จะชอบแบบนี้ เพราะว่าเราจะสอนตั้งแต่ สอยยังไงพลิกกลับยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประกอบยังไง ถ้าเขามาทำไปทีละขั้นกับเราเนี่ย เขาจะสามารถทำเองได้เลย เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะไป ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถ้าเขามีแนวคิดอีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ อันนี้ก็ไปทำพวงกุญแจได้ ไปทำเข็มขัด แบบนี้ก็ได้ คือนอกจากอย่างเดียวเอาไปทำให้มันเป็นแบบอื่นได้ เนี่ยค่ะ กลีบดอกเขาอาจจะไปเปลี่ยนไม่ให้เอาแหลม เป็นโค้งเป็นอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ คือถ้ามาเรียนรู้มันจะเป็นขั้นตอนต่อไปที่เขาสามารถที่จะไปพัฒนาได้ ไม่ยากเลย เด็กไม่เคยเย็บผ้าเลย ยังทำได้เลยค่ะ
การทำ key cover ปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยม เพราะเป็นการทำพวงกุญแจในแบบที่กุญแจไม่ได้รับผลกระทบ หรือว่ากระแทกกับสิ่งรอบๆข้าง เวลาใส่ในกระเป๋าป้องกันได้ดีทีเดียวค่ะ ใครที่สนใจอยากทำใช้ หรือทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ ก็สามารถสร้างผลงานจากช่องทางนี้ได้เลยค่ะ จากการทำ key cover งานฝีมือมาทำความรู้จักกับการทำขนมที่มีหน้าตาสีสันสดใสอย่างวุ้นแฟนซี จะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ
ค่ะได้ดูเรื่องของการทำงานอาชีพงานฝีมือนะคะในเรื่องของการเย็บปักกันแล้วทีนี้ได้เวลาของการทำเรื่องของอาหารการกินโดยเฉพาะขนมกันบ้างเห็นว่าวันนี้จะทำเรื่องของวุ้นแฟนซีและที่สำคัญก็คือเป็นขนมอย่างหนึ่งที่ถูกใจวัยรุ่นเด็กๆมากๆเลยพี่หน่อยเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดในการทำหน่อยค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำวุ้นแฟนซีนะคะ ซึ่งวุ้นแฟนซีก็จะเป็นอาหารว่างนะคะที่ทานได้ง่ายๆ และที่สำคัญก็คือทำได้ง่ายมากค่ะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยทำอาจจะว่าเอ๊ะมันยุ่งยากไหมมันยากไหมที่จริงมันทำได้ง่ายมากเลยค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีผงวุ้นนะคะหนึ่งส่วนของเราก็จะมีผงวุ้น2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ เกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะ1เศษ1/4ช้อนชาต่อ1ส่วน มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล2ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ3ถ้วยตวง แล้วก็มีกะทินะคะ1ส่วนของเราจะใช้กะทิอยู่ 1,000 มิลลิกรัมก็คือ1กิโลค่ะ ส่วนผสมก็มีเท่านี้ค่ะ มีผงวุ้น มีเกลือ มีน้ำตาล มีน้ำเปล่า แล้วก็มีกะทิค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม
ค่ะ แล้วสีสันที่ได้เป็นขนมนี่มาจากอะไรคะ
สีสันนะคะ ปกติถ้าเรา ทำทานเองเราสามารถใช้สีธรรมชาติได้ สีแดงเราใช้บีทรูทหรือกระเจี๊ยบได้ สีเหลืองเราก็ใช้ฟักทองหรือขมิ้นได้ สีเขียวเราใช้ใบเตยได้ แต่ถ้าเราทำจำหน่ายทำขายเราก็มีสีผสมอาหารซึ่งปลอดภัยนะคะ สามารถใช้ได้ค่ะ ก็จะใช้เป็นสีผสมอาหาร เป็นประเภทสีน้ำค่ะ ก็ใช้ได้ค่ะ วันนี้เราจะใช้สีน้ำค่ะ ทำวุ้นแฟนซีดอกไม้เราจะทำเป็นสีพาสเทลค่ะ ซึ่งสีดอกไม้เราจะได้ไม่สดมาก เราจะเป็นสีออกขาวค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเลย
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ เราก็จะ ตวงน้ำเปล่านะคะ ตวงน้ำเปล่า 3 ถ้วยตวง กับผงวุ้น 2 ถ้วยตวง แต่วันนี้สมาชิกเราเยอะนะคะ เราจะทำ2ส่วนพร้อมกัน อันนี้ก็คือเราจะแช่วุ้น ขั้นแรกเลยก็คือ เราจะเอาผงวุ้นแช่ในน้ำเปล่า ใช้เวลาอย่างต่ำ10 นาทีค่ะ เพื่ออะไร เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัว คือเวลาเราทำวุ้นน่ะ ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือคนวุ้นให้ละลาย ฉะนั้นก็คือวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือให้แช่วุ้นในน้ำ10 นาที เพื่อให้อิ่มตัวแล้วเราก็ ตั้งบนไฟแล้วคน ถ้าเราสมัยก่อนเราไม่รู้ เราก็จะเทน้ำเปล่าผงวุ้น ตั้งไฟแล้วคน เราต้องใช้ความสามารถในการคน แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ถ้าคนไม่ดีผงวุ้นก็จะไหม้ติดหม้อ ฉะนั้นก็คือ วิทยากรได้แนะนำแล้วว่า วิทยากรที่สอนเราครั้งแรกน่ะ เขาทำวุ้นขายมา 3 ปีแล้ว เขามีประสบการณ์ เขาบอกว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือให้เอาผงวุ้นละลายในน้ำแช่ไว้ 10 นาที แล้วค่อยใส่หม้อ แล้วก็คนบนไฟอ่อนๆ ประมาณ 5 นาทีแล้วก็ได้นะคะ ครั้งแรกเราจะให้วุ้น เดือดนิดนึง แต่ไม่ถึงกับเดือดเป็นฟองนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆ คนไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องคนแรงนะคะ ค่อยๆคน ให้ผงวุ้นละลายจนใส ตอนนี้ จะสังเกตว่าเวลาเราทำแบบนี้ ที่ตะหลิวนะคะ จะมีผงวุ้นที่เป็นเนื้อทรายใช่ไหมคะ ที่เป็นเม็ดๆน่ะ นี่คือผงวุ้นยังไม่ละลายค่ะ แต่ถ้าเราคนไปสัก 5 นาที ถ้าเราเช็คบนตะหลิวแล้ว ไม่มีเม็ดวุ้นที่เป็นเม็ดทรายแบบนี้ แสดงว่าได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ภารกิจหนึ่งของกศน.จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ในส่วนของห้องสมุดประชาชนนะคะ ก็คือนอกจากเราจะให้บริการยืมคืนหนังสือแล้วนะคะ เรายังมีการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพนะคะ ก็คือเราจะจัดฝึกอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงที่สถานการณ์โควิด-19 นะคะ ก็คือเราจะมีห้องที่จัดไว้สำหรับสอนอาชีพให้กับประชาชน ก็คือ ตรงนี้เราได้รับงบประมาณจากมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมหนังสือแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้จัดงบประมาณส่วนหนึ่งมาให้เรานะคะเราก็จัด สอนฝึกอาชีพให้กับประชาชนก็คือผู้ที่สนใจสามารถที่จะมาลงชื่อเราจะขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์ว่าในสัปดาห์นี้เราจะสอนอาชีพอะไรบ้างก็ผู้ที่สนใจก็จะเข้ามาลงชื่อว่าสัปดาห์นี้จะเรียนทำวุ้นสัปดาห์นี้จะทำแยมหรือว่าสลัดโลอย่างนี้นะคะแล้วก็จะรับ เพื่อที่ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของ เชื้อโควิดมากเกินไปเราก็จะรับจำนวนจำกัดไม่เกิน10หรือว่า15คนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจัดสอนในทุกวันศุกร์หรือว่าวันพฤหัสแล้วแต่ ความสะดวกนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมหลายๆคนก็เริ่มที่จะลุ้นกันแล้วนะคะลุ้นผลงานของตัวเองว่าจะออกมาเป็นวุ้นแฟนซีอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการอยากให้พี่หน่อยได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหรือว่าใครที่สนใจอยากจะมาฝึกอาชีพอยากจะมาเรียนรู้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เป็นอาชีพแต่ว่าทำทานเองที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญนอกจากจะเป็นวิทยากรแล้วก็ยังเป็นบรรณารักษ์ที่นี่ด้วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากฝากถึงทุกท่านที่ได้ชมนะคะถ้าใครพอจะมีเวลาว่างนะคะสามารถเข้ามาอ่านหนังสือในห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีได้นะคะหรือถ้าอยากเรียนรู้อาชีพนะคะติดตามข่าวสารที่เพจของห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีได้นะคะแล้วก็จะมีสอนทุกวันศุกร์ค่ะเพียงแต่ว่าวันศุกร์ไหนจะเป็นอาชีพอะไรค่ะแต่ที่นี่เราจะมีอาชีพที่เรียนรู้ง่ายๆฝึกทำได้ง่ายๆแล้วก็ สามารถทำรับประทานเองได้ในครอบครัวฝากเพื่อนๆหรือสร้างเป็นรายได้ได้นะคะถ้าใครสนใจต่อยอดติดต่อเป็นการส่วนตัวได้ค่ะหรือว่า
ค่ะ
inbox ข้อความในเพจห้องสมุดเพื่อที่จะสมัครเข้าเรียนนะคะ ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
นะคะ น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะใครสนใจก็ติดตามทางเพจหรือว่ากดติดตามได้เลยนะคะที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะและถ้าหากพื้นที่ไหนนะคะชุมชนไหนมีเรื่องราวดีๆแบบนี้หรือว่าอยากให้เราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอก็สามารถติดต่อมาหาเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วต้องขอบคุณพี่หน่อยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ หรือ